สิบเอ็ด วันธนวิมาน ว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่หญิงผู้กราบไหว้สมณะ พระมหาโมคคัลลานะเถระถามเทพธิดาองค์หนึ่งว่า แปดร้อยสิบเก้า เทพธิดาเธอมีผิวพรรณงามยิ่งนัก เปล่งรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอยู่ ดุจดาวประกายพลึก แปดร้อยยี่สิบถึงแปดร้อยยี่สิบเอ็ด เพราะบุญอะไรเธอจึงมีผิวพรรณงามเช่นนี้ และมีรัศมีกายสว่างไสวทั่วทุกทิศอย่างนี้ แปดร้อยยี่สิบสอง เทพธิดานั้นดีใจ ที่พระมหาโมคคัลลานะเถระถาม จึงตอบปัญหาผลกรรมไปตามที่พระเถระถามว่า แปดร้อยยี่สิบสาม เมื่อดิฉันเกิดเป็นมนุษย์อยู่ในหมู่มนุษย์ พบพระสมณะทั้งหลาย ผู้มีศีลจึงไหว้เท้า ทำใจให้เลื่อมใส อันหนึ่งดิฉันปลื้มใจ ได้ประคองอัญชลี แปดร้อยยี่สิบสี่ถึงแปดร้อยยี่สิบห้า เพราะบุญนั้นดิฉันจึงมีผิวพรรณงามเช่นนี้ และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทิศอย่างนี้ วันธนวิมานที่สิบเอ็ดจบ